ในอาคารเก่าแก่หลังหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องความหลอน มีบันไดวนที่ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด บันไดนี้ถูกสร้างขึ้นในยุคที่ยังไม่มีการคำนวณโครงสร้างที่ดีนัก ทำให้มันดูแปลกและน่าขนลุก ผู้คนที่เคยเดินขึ้นบันไดนี้ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา แม้จะหันไปดูก็ไม่เห็นใคร แต่เสียงฝีเท้าที่ดังชัดเจนกลับไม่เคยหายไป มีเรื่องเล่าว่า ในอดีตเคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกขังไว้บนชั้นสูงสุดของอาคาร เธอพยายามหนีลงมาทางบันไดวน แต่ด้วยความมืดและความหวาดกลัว เธอสะดุดล้มและตกบันไดจนเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของเธอก็ยังวนเวียนอยู่ที่นั่น ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ หลายคนที่กล้าขึ้นบันไดนี้เล่าว่าพวกเขาเห็นเงาสะท้อนของหญิงสาวในกระจกที่ติดอยู่ตามผนัง บางคนได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ และบางคนถึงกับรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆ จับไหล่พวกเขาไว้ บันไดวนนี้จึงกลายเป็นที่เลื่องลือในเรื่องความน่ากลัว และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เมื่อเวลาค่ำคืนมาถึง